สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอธิบายตัวอย่างการประกอบคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆด้วยมือของเราเองค่ะ มาดูอุปกรณ์ตัวแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็น Motherboard Flash เอ ที เอ็กซ์ ค่ะ เป็นของ Gigabyte นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น จี เอ จี โฟร์ วัน เอ็ม Combo ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะรองรับ ซี พี ยู Socket หนึ่งหนึ่งห้าห้า ค่ะ
ตัวต่อไปนะคะก็คือหน่วยประมวลผลกลางค่ะ หรือว่า ซี พี ยู นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Intel Celeron ขนาด สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น แรม ค่ะ แรม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ดี ดี อาร์ สาม นะคะ ขนาดก็คือ สอง กิกะไบต์ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Heatsink ค่ะ Heatsink ก็จะใช้ในการระบายความร้อนให้แก่ตัว ซี พี ยู นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว Hard Disk ค่ะ Hard Disk นี้ก็จะเป็นแบบ internal นะคะ ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อแบบ SATA ค่ะ ขนาดก็จะมีขนาด ห้าร้อย กิกะไบต์ ค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ดี วี ดี แบบ internal เหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะรองรับลักษณะการเชื่อมต่อแบบ SATA เหมือนกับ Hard Disk นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ลงบน Motherboard ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องติดตั้งตัว ซี พี ยู ก่อนนะคะ แล้วก็แกะอันตัวเหล็กที่ยึดเอาไว้ออกมานะคะ แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมา เราก็จะดูนะคะว่า ตรงนี้มันตรงกันไหมถ้าใส่ไม่ได้ก็อย่าพยายามยัดเข้าไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขาของตัว ซี พี ยู เนี่ยอาจจะหักได้ เราก็ต้องดูให้มันตรงกับล็อกที่เขาตั้งเอาไว้นี่นะคะ ได้แล้ว เราก็ง้างตัวยึดนี้เอาไว้ให้แน่น
ค่ะก็จะเป็นตัวแรมค่ะ การติดตั้งนะคะก็เราก็จะดูตัวสลักตรงนี้นะคะ ว่าตรงกับตัวที่ติดในเมนบอร์ดหรือเปล่า การ การใส่นะคะ ต้องเวลากดเราก็กดไปทั้งสองมือเนี่ยนะคะ กดเพื่อให้ตัวล็อกนี้ล็อกเข้ามาพร้อมกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นซิงค์นะคะ เฮ้ย ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการติดตั้งตัว heatsink ลงบน ซี พี ยู นะคะ เราก็ต้องวางให้ขาตรงกับช่องที่สำหรับเป็นตัวล็อกนะคะ ในการยึดก็กดทะแยงค่ะ แล้วกดทะแยงเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ สายพัดลมคือ ซี พี ยู fan นะคะ อืม เราก็เสียบไปในตัว ซี พี ยู fan นั่นเองค่ะ การเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ นี้ก็จะเป็นสาย SATA ที่เชื่อมกับตัว ฮาร์ดดิสก์นะคะ อันนี้ก็จะมาต่อกับ SATA หนึ่งก่อนนะคะ
นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นตัวที่ต่อกับ ดี วี ดี ค่ะ ดูว่าสาย ซาต้า ตรงกับ รูเสียบหรือเปล่า นี่ค่ะ เชื่อมต่อไป แล้วก็เราก็จะมา เชื่อมตัว กระจายไฟให้แก่ ดี วี ดี และฮาร์ดดิสก์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ อืม โอเคค่ะ อืม ตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อสาย panel กับ กับตัว motherboard นะคะ อันแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว power switch ค่ะ แล้วก็เป็น เอช ดี ดี แอล อี ดี ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น power แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว reset switch ค่ะ การติดตั้งนะคะ เราก็ดูที่แผง ของ motherboard เขาจะเขียนกำกับเอาไว้ค่ะ อันนี้ตัว power นะคะ หยุด เราต้องติดตั้งให้ตรงกับขั้วบวกขั้วลบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น power switch ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน สำคัญต่อการเปิดคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ก็เป็น reset switch ค่ะ จะอยู่ข้างหน้า ของ ตัว start ค่ะ ตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็น เอช ดี ดี แอล อี ดี ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นสายที่เชื่อมต่อกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ เราก็ติดตั้งเสียบเข้าไปเลย หมุนน็อตตัวยึดให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะ ไม่หลุด ตัวต่อไปนะคะก็จะเชื่อมต่อ สายกับ แหล่งไฟนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัว สายของคีย์บอร์ดนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมา การเสียบปลั๊กจาก power supply และหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะมาทดสอบกันว่า เอออุปกรณ์ที่เราติดตั้งมา สำเร็จไหมนะคะ เราก็มากดปุ่มเอ่อ power switch เลยค่ะ นี่ลองสังเกตนะคะ เมื่อ เปิดอุปกรณ์แล้วนะคะ อุปกรณ์เราก็ทำงานอย่างครบถ้วนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่หน้าจอแสดงผลนะคะ เมื่อเครื่องรันได้นะคะ มันจะแสดงผลเป็น Windows เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะเมื่อเมื่อเครื่องประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะหน้าจอก็จะแสดงผลแล้วค่ะ ต่อไปเราก็สามารถใช้งานได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการประกอบคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆนะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ